เพราะว่าอะไรเพราะเราเป็นสาวเซ็กซี่ถูกไหมก็เลยต้องชูๆไว้ก่อน
คือหนูไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่นะ แต่เวลาแต่งตัวโป๊มันสวยจริงๆ
อ๋อ แล้ว แบรนด์นี้อยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใส่เจนสุดาหนูว่าแบบ ตั้งแต่เข้าวงการก็ใส่เจนสุดาตั้งแต่เป็นยุคเสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนของพี่เจนเลยค่ะตั้งแต่ที่เขาแบบขายออนไลน์จนขายที่ตึกเอจนวันนี้แบบช็อปเยอะมากๆค่ะ
เราว่าอะไรคือจุดเด่นหรือจุดแข็งของแบรนด์ของเจนสุดาคะ
พี่เจมีความแบบ unique ในความเป็นรีสอร์ทมากเป็นความแบบรีสอร์ทของแบรนด์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความแบบ
อ่า
holiday แต่ก็มีความแบบว่าจริงจังได้ใส่ไปงานแต่งก็ได้จะใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็ทุกคอลเลคชันถึงเขาจะเปลี่ยนแบบว่าสไตล์ไปแต่ว่ากลิ่นความเป็นเจนสุดาค่อนข้างชัดค่ะ
แต่ว่าในตู้เสื้อผ้าเรานี่คือแบบมีหลายชุดเลยใช่ไหมคะ
หนูว่าหนูมีทุกคอลเลคชันค่ะเออ
อ๋อ big fan จริงอ่าอ่ะ
big fan
แฟนของแบรนด์เลย
อวย อ่าอวยพรหน่อยค่ะแบรนด์คอลเลคชันล่าสุดมาละ
ค่ะ ค่ะก็
ช็อปได้
เอ่อช้อปปิ้งคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของพี่เจนได้แล้วนะคะ ทุกช่องทางออนไลน์แล้วก็ทุกเอ่อทุกหน้าร้านเลยนะคะ ก็ขอให้พี่เจนปังๆแบบว่าอยู่คู่ประเทศไทยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ไปเมืองนอกเลยด้วยค่ะ
ประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ
เลิศ
ไม่ใช่หรอ
เยอะๆอยู่อยู่อาถามเรื่องการงานลูกเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ไปงานกัน
คะตอนนี้เป็น
ค่ะ
เน้นยูทูบเบอร์ซิงเกอร์หรือว่า whatever
เออก็ทุกอย่างเลยค่ะที่ทำได้รายการละคร แต่ก็เพิ่งปิดกล้องละครไปเรื่องมายาค่ะกับเชนค่ะ
อ่า แซ่บๆไหมคะ
ใช่แซ่บๆอันนี้ก็แซ่บมากๆเลยค่ะ
อ่าเพราะว่าพี่ชอต
จะได้ดูเมื่อไหร่ อ่า
หนูว่าน่าจะได้ดู ปีหน้าค่ะ สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะก็ก็ไม่ได้เว้นหายไปจากการเป็นนักแสดงเนาะ
ใช่ก็ยังเล่นละครอยู่ทุกปี
รับเรื่อย
แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้มีให้ดูแบบทุกเดือนเหมือนตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะไม่เจอ How about your love อะลูก
ความรักดีค่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแบบแบบ boyfriend ก็ happy
happy ค่ะ
ๆปีกี่ปีแล้วคะที่ดูดูกันมา
กี่ปีแล้ว แบบแบบ
ที่คบคบกันมา
อืม
ตอนนั้นหนูเปิดตัวตอนแรก
กี่แล้วคะ
สามสี่
สามไหมคะสามค่ะ
อ่า
เร็วเนาะ
ต้องนับใช่ค่ะ ปีหน้าสี่ค่ะ
ยัง crazy love อยู่ไหมคะคลั่งรัก
Crazy Love แบบ Beyonce
เฮ้ย
ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยเขิน ก็มันก็ มันเออหนูไม่รู้จะเล่าไงไปถึงว่ามันก็ก็ก็ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้อยากจะมาแชร์ว่าไอ้ยความรักมีแต่มุมที่แบบมันดีอย่างเดียว มุมที่เราไม่เข้าใจกันก็มีแต่หมายถึงว่าด้วยเราและเขาค่อนข้างที่รู้สึกว่าแบบเออพอเราเลือกกันแล้วอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็พยายามจะแบบ ต่อสู้จนแบบมันไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็มีการปรับจูนกันเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีความปรับจูนกันทุกวันเลยค่ะ
ค่ะตั้งแต่ day one ที่หนูเปิดตัวบอกว่าไม่คิดว่าจะมีความรักแต่คนนี้ทำให้คลั่งรักได้
ค่ะ เขารักเรามากๆด้วยมั้งคะหมายถึงว่าแบบมันไม่ค่อยมีวันไหนที่เขารู้สึกว่าแบบไม่อยากมีเราอะไรอย่างเงี้ยเออทุกครั้งที่ทักอุ๊ยหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันอันนี้อันนี้สัมภาษณ์หรืออวด
เออ ยังไง
อันอันนี้สัมภาษณ์หรืออวด
ก็เลยจะเล่าจริงๆแต่พอพูดออกไปแล้วดูเหมือนอวด
เออ
ค่ะ ก็เลยเออ
เขาเหมือนออกซิเจนเลยเหรอคะแบบว่าหายต้องหายใจ
ขาดไม่ได้
ไม่หนูก็หายใจด้วยจมูกของหนูเองนี่แหละแต่หมายถึงว่าแบบเออบางครั้งเราก็คือเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบอยู่ด้วยง่ายอ่ะหมายถึงว่าพอเขาอยู่ได้อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบ เขาต้องรักเรามากๆทุกครั้งที่มันเกิดการไม่เข้าใจกันก็ก็ปรับจูนกัน
ค่ะแล้ว
เคยเคยเคยถามแฟนไหมคะว่าเอ้ยเรารักข้างรักเราขนาดนี้เพราะอะไรนะอะไรแบบนี้
เขาไม่ได้เป็นคนพูดมากเหมือนหนูเลย
เอาเหรอหนู talkative เหรอ
ใช่หนูเขาเขาแบบค่อนข้างจะไปทาง introvert แล้วเราก็ extrovert อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ก็ฟัง
่
แต่เรา
นั่นแหละค่ะเหมือนหนูเลือกคนฟังมันในชีวิตเลย
แล้วเราเคยเคยมองตัวเองว่าแบบเอ้ยเราน่ารักแน่ๆเลยเขาถึงได้รักเราเขาข้างรักเราตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเรามองตัวเองเรามองตัวเอง
หนู นั่นน่ะสิหนูมองว่าหนูแบบหนูน่ารักค่ะแล้วก็หนูแบบ เหมือนไบโพล่าสำหรับเขาอะหนูมีทุกอารมณ์ให้เขาได้เสพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนด้วยความที่เขาเป็น introvert อะค่ะอารมณ์เขาจะค่อนข้างแบบ
มันเป็นสีสันในชีวิตเขา อ๋อ
monotone นะคะเหมือนเราเป็นแบบ
อ๋อ
เชื้อเพลิงในชีวิตเขาอะค่ะ
มันดีเนาะมันเชื้อเพลิง
ใช่ค่ะ
พูดเหมือน
ความแตกต่างที่ลงตัว
ใช่ค่ะหนูว่าเออเป็นความแตกต่างที่ลงตัว
แล้วเราคาดหวังกับความรักครั้งนี้ยังไงบ้างคะคาริสา
ก็คาดหวังแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แบบรู้สึกว่าถ้ามันใช่หรือไม่ใช่เราจะจะรับมันไม่ได้คือถ้ามันไม่ใช่เราอาจจะผิดหวังแต่เราก็รับมันได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติ
เตรียม marriage ไหมคะ เวน ring อะไรเงี้ย
ถ้าถ้ามีงานแต่งขึ้นมาจริงๆพี่ๆเรียนเชิญค่ะ
อ่า
แต่มันยังไม่มีเลยไม่รู้จะเล่ายังไงค่ะ
มีการได้พูดอนาคตกัน บ้างไหมคะ
เออไม่ได้พูดอะไรแบบแบบแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเงี้ยค่ะหนูคิดว่าเขาไม่ได้เป็นคน <laughs> ย้อนกลับไปว่าเขาไม่ได้ชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าถ้าเขาจะเกิดขึ้นเขาจะเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ตัวเราเรามองอยู่ตรงนั้นไหมผู้หญิงอะเนาะก็อยากจะมีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะหนูไม่ได้เป็นคน crazy เรื่องงานแต่งงานแต่หนู crazy เรื่องการมีครอบครัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหมายถึงว่างานแต่งงานไม่มีก็ไม่ได้ช็อกเราแต่เราแค่รู้สึกว่าการที่เราแบบมีครอบครัวหรือมีทีมที่เราแบบเห็นภาพว่าอันนี้คือตกลงกันแล้วอะไรเงี้ยหนูว่านั้นเป็นเป็นภาพของหนูมากกว่า
ปุ๊บปั๊บรับโชคที่เขาแบบปุ๊บปั๊บขอแต่งเลยเราก็ว่ากันตามนั้น
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วเราสวยทุกวันไหมครับ
สวยทุกวันค่ะ
เตรียมตัวไหมเตรียมตัวทุกวันไหม
พร้อมรับทุกสถานการณ์
เยี่ยม เราทุกสถานการณ์
คือพร้อมยื่นไหมพร้อมยื่นมือซ้าย
ค่ะ
ขนตาต้องมา
เอาเหรอเมื่อกี้หนูยื่นมือขวาเฉยเลย
ค่ะ
ต้องไปซ้อมใหม่ก่อนละค่ะเรายังยังทำผิดอยู่เลยอ่ะ
ค่ะแต่ว่าก็พร้อมเนาะถ้าจะมีอะไรเงี้ย
พร้อมค่ะ เอ้ยพูดไปแล้วได้ไงเนี่ย ค่ะ
ค่ะก็ happy
happy ค่ะฝากติดตามผลงานแล้วก็ความรักแล้วกันค่ะ
ความรัก
เอออ่ะโอเค
โอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากเจนสุดาด้วยนะคะ
ได้ค่ะเราพี่เจนหาพี่เจนไม่อยู่สรุปว่า
เชิญนะลูก
หาพี่เจนไม่เจอพี่เจน
พี่เจน